ครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ การลง Windows ผ่าน USB นะครับ นี่ครับมันในการลงนะครับมันจะใช้โปรแกรม สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับนี่ WinSet WinSetup นะครับ from USB นะครับนี่หน้าตาโปรแกรมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเอ่อ DAEMON Tools นะครับ ก็จะเป็นตัวจำลองไดรฟ์นะครับไดรฟ์ ซี ดี ของเรานะครับ โอเคครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราโหลดมาครับ เราก็ install ลงเครื่องเลยตัว DAEMON Tools นะครับ ส่วนตัว WinSetup มันก็จะเป็นไฟล์ชิปมาแบบนี้ ผมก็เปลี่ยนชื่อให้มันซะนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เราก็เปิดขึ้นมา แล้วก็มันจะมีนี่ครับ ให้เอาตัวล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมา เปิดขึ้นมานะครับ โอเคครับ รอสักครู่ โอเคครับ ได้แล้ว ปิดมันไปซะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรโอเคครับ มาครับ หน้าตาเจ้าโปรแกรมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็มันก็จะแสดงเนี่ยของผมมัน USB เท่านี้นะแฟลชไดรฟ์มันเท่านี้นะครับ นี่แฟลชไดรฟ์ของผมเนี่ย แล้วก็ นี่ เพราะว่าทำไมผมถึงเลือกเท่านี้ เพราะว่าไฟล์ไฟล์ Windows ที่ผมโหลดมามันขนาดเล็กนะครับ หกร้อย กว่าเมกเอง แต่แฟลชไดรฟ์น่ะเกือบสองกิก มันก็เลยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows เจ็ดอ่ะมันจะสามกิกกว่าๆเราต้องไปหาซื้อแฟลชไดรฟ์ที่เป็นสี่กิกมาใช้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ไปกดที่ตรงนี้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ตั้งค่า เราจะบูตอะไร บูต Windows เจ็ด หรือของผมมันเป็น เอ็กซ์ พี นี่ผม Windows เจ็ด Vista อะไรนะครับ แต่ของผม เอ็กซ์ พี ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้กดตัวนี้นะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็กดโอเค มาแล้ว ก็กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ โอเคได้แล้วครับ แล้วก็เอาปิดมันออกไปไม่ได้ใช้แล้ว นี่ครับ เราก็จะให้เลือกว่าจะใช้ตัวไหน เนี่ยลงตัวไหนนะครับ เลือก เอ็กซ์ พี แล้วนะครับเนี่ยก็ไปเบา ว่าเราเอาไว้ไปไหนนะครับ นี่ครับ อ๋อ ผมลืมอันนึง เราต้องไปใช้ตัว จำลองไดรฟ์ก่อนนะครับไดรฟ์ นี่เราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา นี่ครับ ตอนแรกหน้าตามันจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำใหม่ให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่ ที่ผม แล้วก็บาวสักอันนึง ก็โอเพนครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว นะครับ กด cancel ออกไป นะครับ มันก็จะได้เนี่ย ตัวลง Windows มาแล้ว นี่ครับ นี่ไดจำลองขึ้นมาแล้ว ครับ มันก็จะมีพวก อะไรต่างๆครับ ของการลง Windows เนี่ย เราก็มาเปิดตรงตัวเก่าขึ้นมา โปรแกรม WinSetup ขึ้นมา แล้วก็ คลิกเลือก แล้วก็ไปคลิกตัวที่ไดจำลองที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ครับ แล้วก็กด โอเคไป นี่ครับ แล้วก็กด go หลังจากนั้นเราก็รอให้มันทำงานเองนะครับ มาพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีในการลง Windows ผ่าน USB นะครับ มันไม่เปลืองตังค์ แล้วก็ไม่เปลืองเวลาด้วย ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ แล้วก็ไม่ไม่ต้องไปหาแผ่นให้ยุ่งยากนะครับ แค่มีแฟลชไดรฟ์ ขนาด สี่กิก หรือ แปดกิก ก็ขึ้นอยู่ตามขนาดของ ตัวไฟล์ที่เราโหลดมา ไฟล์ Windows ที่เราโหลดมานะครับ ครับ ก็รอไปเรื่อยนะครับ มันจะทำงาน นานหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟล์มันขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ด้วยว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ ขนาดไหนนะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เออ มีคนอยากรู้ว่า เออ ผมใช้โปรแกรมอะไรในการอัดคลิปนี้ ผมใช้โปรแกรม Hyper นะครับ Hyper Cam หรือเปล่า HyperCam หรือเปล่า จำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ผมใช้ แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะทำเสร็จ ถ้ามันทำเสร็จมันก็จะขึ้นเตือนมาว่า เสร็จแล้วประมาณนี้ นี่ครับขนาดไฟล์นะ แล้วก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆ แล้วก็รออย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของไฟล์ Windows นะครับ ที่ผมว่า มันมีขนาดเล็กนะครับ ก็เข้าไปหาดูตามบล็อกต่างๆได้นะครับ search search ใน Google ก็ได้ว่า ดาวน์โหลด Windows ประมาณนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็ไปหาโหลดเอา หรือโหลดตรงจากเว็บของ Microsoft ก็ได้ ตอนนี้มันก็มี Windows แปด ออกมาใหม่แล้ว เรา อาจจะลองทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ รอลุ้นเอานะครับ โอเคครับ ใกล้เสร็จแล้ว ครับ ส่วนโปรแกรมที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับ สองโปรแกรมนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจ ไม่ต้องไปหายุ่งยากครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้เลย แล้วก็คลิกดาวน์โหลดอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ หลังจากที่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้แฟลชไดรฟ์ที่สามารถบูตได้แล้วนะครับ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องกลัวเลยว่า Windows จะเป็นอะไร เผื่อเราเล่นแบบแรงๆ เล่นเกมหนักๆ หรือ เล่นลงโปรแกรมหนักๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวไฟล์ที่ว่ามันลงให้เมื่อกี้นะครับ โอเคครับ อืม โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บายครับ